ครับสวัสดีครับณเวลานี้ ช่างบุญหอนะครับมาเปลี่ยนยางนะครับ วันนี้ดูเทคนิคการเปลี่ยนยางแบบง่ายๆจากร้านท.มอเตอร์ประโคนชัยนะครับ โดยช่างบุญหอนะครับจะ ทำการเปลี่ยนให้ดูนะครับเพื่อบางครั้งลูกค้าบางท่านอาจจะ เปลี่ยนยังไม่ค่อยเป็นนะครับเราก็มีเทคนิคบอกครับ เพื่ออาจได้ประโยชน์นะครับผม ถอดเพลาแล้วดึงมาเลย นี่นะครับ นะครับถอดล้อเลยนะครับช่างบุญหอของเรา ทำช้าๆนะครับเพื่อ จะเป็นเทคนิคให้ ลูกค้าน้องๆหนูๆได้รับชมนะครับ เพื่ออยากจะเปลี่ยนยางเองที่บ้าน ก็จะได้ทำเป็นนะครับ บุญหอจะทำให้ดูแบบช้าๆนะครับวันนี้ คือจานดิสเอ้ยจานดิสสึกหมดเลยคันนี้ เดี๋ยวจะให้เปลี่ยนจานดิสด้วย วางลงเลยครับเทคนิคการเปลี่ยนยาง ครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับเปิดลมออกก่อนนะครับ เปิดลมให้หมดไล่ลมให้หมดนะครับ วิธีการเปลี่ยนยางนะครับแบบง่ายๆอะไรอีกแล้ว
ล่าสุดเลยครับ ยางไหนมาให้แล้วครับพี่
โอ้ย พนมรุ้งขนส่ง
มาแล้วครับขอส่งตำรวจเนี่ยผมหนุ่ม
มาอะไรนักหนาพนมรุ้งเนี่ย
เฮ้ยเป็นเตอร์ให้เฮียกันหน่อย
ทำไมชอบมาเนี่ยฮะ
เอา
อะไรครับ
แล้ว เบิกเงินมาด้วยครับ35 บาทครับผม
เห็นนะ
ครับ
ว่าจะจ่ายสั
ถูกไหมครับผม
ก50 บาทนี่ครับหัวหน้าพนมรุ้ง
ไม่เอาไม่เอาครับไม่เอา ทำไมทิ้งสาเซอย่างนี้ล่ะ เอาไปหายิงนกกระจอกได้เด้อ
นะครับแล้วก็ไล่ลมนะครับโดยช่างบุญหอของเราจะสาธิตให้ดูนะครับ เปลี่ยนยางเป็นไหมเนี่ยเคยเปลี่ยนยางเป็นไหมเนี่ย
ฮะ เล่นอะไรทำได้ทุกอย่างครับผม
ที่ นะครับหลังจากไล่ลมเสร็จนะครับ ก็ หยอด ซันไลต์ก็ได้นะครับผงซักฟอก ผสมน้ำครับได้หมดเลย คลิปนี้ทำให้ดูช้าๆนะครับไม่เป็นไร
โร
ฮะ
ขาช่าง
แต่ช่างโมคีโร่ ก็สู้แต่ได้อะไร
กิโล
ได้ลูกค้า
อ๋อ ราคาเดิน เปลี่ยนใหม่อย่าเปลี่ยนมันเดียว
อ๋อแต่จะได้ช่างมาโมเจเฮย อีกข้างหนึ่งสลับข้างด้วย
เดี๋ยวให้ดู
เอาเลยเอาเลย
ใช่นี้
ขั้นตอนการงัดนะครับ เล็กยาง1 2 2ก็ได้ครับแต่วันนี้โชว์ให้ดูคือ3นะครับผม
พอตัว
คือ นี่นะครับง่ายๆนะครับทำที่บ้านได้นะครับทำเองที่บ้านได้นะครับ นี่นะครับ ดูเอาไว้นะครับเพื่อเป็นแนวทาง หาก ยางรั่วยางแบนที่บ้าน หรือช่างไม่อยู่ เราก็ทำเองนะครับ นี่เลย ต่อไปก็ เอายางในออกวิธีเอายางในออกครับไม่ควรเอาออกตรงหัวจุกนี้นะครับ ต้องเอาออกห่างจากหัวจุกไปอีก
แอมมุก
ฝั่งตรงข้ามหัวจุก
ตรงข้ามหัวจุกครับ
แอรุกมือเลยแก
มันจะได้ง่าย
รองเท้าใหญ่
นี่มาแล้ว นี่เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ ต่อไปก็ขันหัวจุกออกเป็นหัวจุกเบอร์12ครับผม
เข้าไปก่อน
นะครับพอคลายนิดหนึ่งแล้วเอามือนะครับเอามือยัดไปข้างในยางดันมาหน่อยแล้วเอามือหมุนเบอร์12ได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ นี่แบบนี้นะครับ เอามือยัดไปข้างในแล้วดันตรงหัวจุกครับมาแล้วเอา มืออีกข้างหนึ่งคลายน็อตง่ายๆครับไม่ต้องเอาเครื่องมือขัน หลังจากนั้นก็เอายางในออกมา นี่ ช่างบุญหอของเรานะครับทำแบบง่ายดายนะครับ ต่อไปก็เอายางนอกออกมา วันนี้เปลี่ยนยางนอกนะครับ ครับทำให้ดูหน่อยเอางัดนี่นะครับงัดใกล้ๆตรงนี้นะครับ นี่นะครับผม นี่ แล้วก็เอามือช่วยหน้าแน่ เรียบร้อยนะครับการถอดยางต่อไปขั้นตอนการประกอบยาง ดูยางรองขอบให้ดีบุญหอก็คงรู้ จัดแต่งยางรองขอบ เพื่อป้องกันซีลวดบาด ส่วนยางนอกวันนี้นะครับ ทางร้าน ใช้ยี่ห้อเฉาหยางนะครับ70 90 17นะครับ เป็นยางที่มีคุณภาพนะครับ ไม่ผ่านการรีไซเคิลนะเป็นยาง มาตรฐานผลิตจากยางพาราแท้ๆเลยนะครับ ช่างเชิงจะหน้าบูดนิดหนึ่งยิ้มหน่อยวะ <laughs> หน้าบูด ร้อนดอกเปิดพัดลมดิ
ช่างต้องตื่นนอนครับ
การเปลี่ยนยางนอกนั้น มันต้องดูตาม ลูกศรนะครับที่วิ่งไปข้างหน้านะครับ ดูที่ลูกศร ทำให้ลูกค้า
ถ้าเราใส่กลับปุ๊บมันจะวิ่งถอยหลังทันที
นี่นะครับ rotation นี่ครับตัวนี้ลูกศรนี้ต้องหันไปข้างหน้านะครับ โอเค งัดเลยครับใส่เลยเทคนิคการใส่นะครับวิธีใส่ยางนอกเข้าไปนะครับประกอบยางนอก นะครับโดยช่างของเรานะครับบุญหอ งานนี้โชว์เดียวนะครับ ทำแบบไม่ด่วนนะครับเผื่อ ให้ลูกค้าและท่านน้องๆพี่ๆ ได้รับชมนะครับค่อยงัดไปนะครับเทคนิคการ เปลี่ยนยางแบบง่ายๆโดยร้านท.มอเตอร์ประโคนชัยของเรานะครับ ส่วนยางในนะครับต้อง เอาลมออกอีกสักหน่อยนะครับ นี่ช่างเขารู้เลยนะครับไม่ต้องบอก นะครับเทคนิคใส่ยางในนะครับดูด้วยนะครับ มีหลายวิธีนะครับแต่วันนี้เราใช้วิธีนี้ครับ นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาหัวจุกไหนหัวจุกโชว์หน่อยสิ นี่นะครับยัดไป ไม่ออกแล้วก็ขันน็อตเบาๆนะครับโดย ช่างเรารู้ก่อนเลย เสร็จแล้วทำยังไงเนาะ ดูนะครับตอนนี้แหละ ก็จะดึงยางนอกข้างๆขึ้นบนนะครับดึงขึ้น แล้วก็ยัดยางในเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ใส่แบบไม่ให้ยางพับนะครับ ทุกขั้นตอนเลยนะครับวันนี้ เพราะว่ามีหลายๆท่านนะครับ สอบถามหรือโทรเข้ามาบอกว่า ให้สอนเทคนิคการเปลี่ยนยางนอกยางในด้วยนะครับ พอดีวันนี้มีโอกาสได้เปลี่ยนพอดี บางท่านก็บอกว่าให้รีวิวรถ การเปลี่ยนหลอดไฟการเปลี่ยนยางนอกการเปลี่ยนโซ่สเตอร์การเปลี่ยนผ้าเบรก ต่อไปเราจะทยอยรีวิวให้นะครับถ้ารถเข้ามาต่อไปนะครับ งัดยางนอกเข้าไปแต่วันนี้ ช่างของเรานะครับโดยเหยียบครับ เหยียบเข้าเลยนะครับ วันนี้ค่อนข้างจะ งานเยอะไปนิดนะครับ เลยเก็บยังไม่ได้เก็บ เครื่องมือ นะครับนี่ครับไล่ลมมาเรื่อยๆ นะครับงัดช่วยแต่ งัดแบบระมัดระวังนะครับแบบไม่ให้โดนยางในนะครับผม นี่นะครับไม่ยากแล้วก็ หัวจุกนี้จัดการยังไงครับเผื่อ ลองทำดูที่ เผื่อมันเกยยางนอก เรียบร้อยนะครับ ไม่ยากนะครับวิธีการเปลี่ยนยาง ส่วนจานดิสนั้นวิธีเปลี่ยนยางก็คงจะ ดูแล้วคงจะทำเป็นนะครับสำหรับท่านลูกค้าหลายๆท่านที่อยากเห็น อยากให้เรารีวิวให้ส่วนจานดิสคันนี้หมดนะครับสึกมาก ถ้าเป็นรถยนต์ก็ต้องเจียจานนะครับ แต่โมไซค์คงจะต้องเปลี่ยนออกนะครับ
สาเหตุ
สาเหตุเพราะว่า สาเหตุที่จาน ดิสเบรกสึกครับเพราะว่าผ้าเบรกหมดแล้วเราไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับ พอไว้นานๆปุ๊บมัน ผ้าเบรกหมดแล้วมันจะเป็นเหล็กมาสีเหล็กครับทำให้จานดิสเราสึกนะครับผม ผ้าดิสไม่แพงนะครับ แต่ ลูกค้าส่วนมากยังไม่เปลี่ยนให้มันดังก่อนดังเช็คเช็คเช็คแบบนี้ แล้วมันก็จะกินจานนะครับถ้าเราใส่ผ้าเบรกไปมันจะทำให้รถอืด ทำให้รถฝืดมากครับประมาณ7 วันนู่นแหละ พอผ้าเบรกสึก ถึงจะขับได้ธรรมดานะครับแต่วันนี้เจ้าของนะครับ นี่นะครับใส่จานนี้เลย เจ้าของเลือก จานแต่งครับของเวฟ 110i จัดไปเลยนะครับ แนว ช่างบุญหอจัด นะครับจานที่ถูกถอดออกแล้วนะครับ อายุการใช้งานจะยาวกว่านี้นะครับถ้าเรา ผ้าดิสหมดแล้วเราเปลี่ยน หรือไม่ถ้าหน้าฝนนะครับขับลุยฝนลุยโคลน เสร็จแล้วเราก็มาฉีดน้ำล้างนะครับ เศษหินเศษทรายจะได้ไม่ค้างผ้าดิสก็จะหมดช้านะครับ ถอด นี่รอเลยคันนี้ การเปลี่ยนยางนอกยางในนะครับแบบง่ายๆของร้านท.มอเตอร์นะครับโดยช่างบุญหอครับ บุญหอยางขึ้นขอบหมดหรือยังนี่ เช็ค ขึ้นขอบหมดแล้วเนาะ ขึ้นขอบหรือยังครับ ประกอบยางไปเลยนะครับ ยางนะครับถ้า แผ่นดิสเบรกมันหนีบกันหน่อยก็เอาเหล็กกันยางแงะๆได้นะครับ เรามาเลย เอานะครับสำหรับเทคนิคการเปลี่ยนยางนะครับ หวังว่า คงจะมีประโยชน์นะครับสำหรับท่านผู้ชมและก็ ลูกค้าหลายๆท่านนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ